สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาย้ายต้นกล้าส้มเขียวหวานนะครับผม อันนี้เป็นส้มเขียวหวานลูกใหญ่นะครับ แต่ผมไม่ทราบสายพันธุ์เหมือนกันว่าเป็นพันธุ์อะไร แต่เป็นลูกสีเขียวๆนะครับ รสชาติดีนะครับผม สวนเขาปลูกอยู่เชียงรายนะครับ ก็เลยเอามาลองเพาะเมล็ดดูนะครับ ก็ได้ห้าหกต้นนะครับ เดี๋ยวผมจะย้ายใส่ถุงดำนะครับผม นี่ครับ น้ำนี่คือลดอย่างชุ่มเลยนะครับ ป้องกันรากเขาหลุดออกจากดินนะครับผม ให้ถอนได้ง่ายๆอายุส้มนี้ก็ประมาณสองเดือนกว่าแล้วนะครับผม ที่ได้สภาพนี้ คือเอาเมล็ดนะครับ มาหว่านใส่ถุงนี้เลย แล้วก็รดน้ำนะครับผม รอเขางอกมานะครับ อันนี้ใช้ส้มหนึ่งลูกนะครับผม งอกออกมาได้หกเจ็ดต้นนะครับดูครับ รากออกมายาวแล้ว ก็เอาห้าต้นก่อนนะครับผม ต้นที่ โตๆที่สุดห้าต้นนะครับ ยังไม่ทราบสายพันธุ์เหมือนกันนะครับ แต่ว่าลูกสีเขียวๆใหญ่ๆนะครับ หวานนะครับผม กินอร่อย ผมก็เลยเอามา เมล็ดมาหว่านดูนะครับ มาลองเพาะดู ก็ ใช้เวลานานอยู่ครับ กว่าจะได้กินน่าจะหลายปีอยู่นะครับ แต่ก็ถ้าวิธีนี้ก็ คุ้มครับ เขาตายยาก ส่วนมากผมจะชอบวิธีการเพาะเมล็ดนะครับผม ก็เดี๋ยว รอดูกันต่อไปนะครับ รดน้ำบำรุงไป สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผม Yhong Forlife ครับ สวัสดีครับ